สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันว่าคนที่เกิดราศีกันย์ในช่วงนี้การงานการเงินความรักโชคลาภอุปสรรคของคุณเป็นยังไงบ้างเนาะ เราจะจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีกันย์สิบใบแล้วเรามาอ่านไพ่กัน ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ มา ตั้งจิตอธิษฐานส่ง ความคิดหรือพลังมาที่กองไพ่เนอะ เราจะเป็นขออนุญาตเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีกันย์สิบใบนะคะ มาเริ่มเลยหนึ่ง สิบ มาอ่านกันเนาะ อ่านไพ่กันสิบใบของคุณเป็นยังไงบ้าง การงานการเงินความรัก ใบแรก โอ้ <laughs> สิบไม้ ช่วงนี้งานหนักใช่ไหม งานหนักงานเยอะ งานยาก งานเหนื่อย เหมือนแบบคุณแบกภาระเรื่องงานเอาไว้คนเดียว คุณอาจจะมีตำแหน่งเป็นระดับหัวหน้างาน หัวหน้าโรงงานก็ได้ มันทำให้งานเหมือนมากระจุกรวมอยู่ที่คุณ หรือเป็นช่วง ช่วงที่แบบต้องเคลียร์งาน ต้องใช้พลังแรงกายแรงใจเยอะๆ หรือในช่วงนี้ในการทำงาน ขอให้คุณตั้งใจเนาะ มา โอ้โห เห็นไหม The Empress คุณ จะ ประสบความสุขความโชคดี The Empress นี่คือราชินีนะ คือเขาเรียกว่างานของคุณจะก้าวหน้า เติบโต ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เงินของคุณจะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บ เนาะ งานดีเงินดีความรักดีๆกำลังจะเข้ามานะ ใครที่เป็นคนโสดคุณมีโอกาสที่จะได้ ได้พบเจอกับความรักดีๆ ได้โอกาสที่จะได้เป็น เขาเรียกว่า เป็นแม่สูงเนาะ ใครที่แต่งงานแล้วมีโอกาสจะตั้งครรภ์ มีโอกาสจะมีลูกมีบุตรเนาะ The Empress เขาเป็นลักษณะของคนที่มีเมตตา โอบอ้อมอารี มีจิตใจดี มีลักษณะของการชอบช่วยเหลือดูแลคนอื่น มีลักษณะของการเป็นแม่ นึก นึกถึงคนที่เป็นแม่เนาะ คือ เอาใจใส่ดูแลคนอื่นได้ดี ถ้าคุณแต่งงานกับใครไปเนาะ คุณจะมีลักษณะของคนที่เป็นศรีภรรยา เออ เป็นศรีภรรยาที่ดูแล สามีและครอบครัวได้ดีเนาะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมี คนที่ ผู้หญิงอะ ผู้หญิงที่ อ่า เขาเรียกว่าลักษณะดี หน้าตาแบบใจดีอย่างเงี้ยเนาะ เข้ามาช่วยเหลือดูแล คุณ เอ่อ เป็น The Empress เขาเป็นลักษณะของคนที่โอบอ้อมอารีอะ ใจดีมีเมตตานะ เขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือในเรื่องของ ของเรื่องที่จะทำให้มันทุกอย่างมันคลี่คลายเนาะ ใบที่สามของคุณ อ่า Two of Wands เป็นลักษณะของโอกาส โอกาสในเรื่องของงานที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ใครที่รองานอยู่ในช่วงนี้ งานที่คุณรออยู่กำลังจะถูกติดต่อกลับมา ใครที่ เอ่อ มันลักษณะ อ่า Two of Wands มันเป็นลักษณะของการมองการไกล มองไปในอนาคต หรือ หรือจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ global social อ่า การได้เดินทาง ได้มีคู่ค้า ได้มี เขาเรียกว่าอะไร ผู้ร่วมหุ้น ร่วมทุน งานของคุณจะมั่นคงขึ้น จะมีคนมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของงานเนาะ อืม Six of Cups Six of Cups เป็นลักษณะของความรักครั้งเก่าก็ได้ เรื่องราวในอดีตก็ได้ หรือคุณกำลังจะได้รับโอกาสในการช่วยเหลือ มันจะเป็นเหมือน มีใครบางคนอาจจะได้เจอเจอกับเพื่อน เพื่อนครั้ง ครั้ง เพื่อน เขาเรียกว่าอะไร เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเรียน คนที่รู้จักกันมาก่อน เพื่อนข้างบ้าน อะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณจะได้มีโอกาสกลับไปพบเจอเจอเขาอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ หรือถ้าใครมองโอกาสในเรื่องของการทำงานเนาะ การค้าขาย การ เขาเรียกว่าอะไร อืม ขายของออนไลน์แบบเนี้ย สิ่งที่คุณทำได้ดีและเหมาะสมเนาะ คือของที่เกี่ยวกับ <coughs> ขอโทษนะคะ ของที่เกี่ยวกับค้าขายของที่เกี่ยวกับของสวยงาม ผลิตภัณฑ์แม่และเด็ก ของที่เกี่ยวกับเด็ก เงี้ย จะทำได้ดี หรือในช่วงนี้ถ้าใครรองานอยู่ คุณอาจจะได้เจอเจอกับ หรือเขาเรียกอะไร ไม่ได้เจอเจอ เขาเรียกว่ามีเจ้านายเก่า เพื่อนร่วมงานเก่าๆ ได้วนกลับมาเจอ หรือเจ้า เจ้านายเก่าชวนให้คุณกลับไปทำงานเดิมๆก็ได้นะเนี่ย นะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะ งานเดิมที่คุณเคยทำมาแล้วเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้กลับไปทำมันอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรัก มันเป็นไพ่ถ้วยเนาะ ไพ่ถ้วยก็หมายถึงความรัก ความอบอุ่น อบอ้อมอารีเนาะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปเจอเจอกับรักครั้งเก่า เรื่องราวในอดีต คนที่เคยจบกันไปนานแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะรักเก่าหวนคืนก็ได้นะคะ <coughs> มาดูกันต่อ อืม Seven of Pentacles <coughs> เจ็ดเหรียญเนาะ เจ็ดเหรียญเป็นลักษณะของการหยุดรอพัก รอดูว่า อ่า ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ย <coughs> คุณกำลังรอดูว่าสิ่งที่คุณลงมือลง ลงแรงไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดผลกำไรเท่าไหร่อย่างไรเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คุณกำลังหยุดพักรอดูว่าควรจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดี แต่ว่า Seven of Pentacles มันเป็นลักษณะของเงิน เงินที่กำลังจะเข้ามา เงินก้อน เงินที่อาจจะเป็นเงินโบนัส เงินปันผล เงินที่มาจากการทำงานของเราเนี่ย มันกำลังจะเข้ามานะ แต่ช่วงนี้เหมือนแบบมันจะชะลอ มันจะช้า แต่มันเข้ามาแน่นอนเนาะ มันเป็นลักษณะของการ รอ รออย่างมีความหวัง <laughs> รอ ต้องใช้ความ เขาเรียกว่าบางคนเนาะอาจจะ ต้องใช้ความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจถึงจะได้สิ่งนี้สิ่งที่เรารอเนี่ยมา งานที่ เหมือนแบบเป็นงาน งานที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับพวกงานเกษตรก็ได้เนาะ งานเกษตรคืองานเกษตรเนี่ยมันเหมือนเป็นการอย่างสมมุติปลูกต้นไม้แล้วเราต้องรอผลผลิตใช่ไหมเออมันจะประมาณนั้นน่ะคุณกำลังรอดูว่าผลผลิตที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ย มันจะตอบแทน ตอบแทนผลงานคุณเป็นก้อนเงินสักประมาณเท่าไหร่เนาะ คือช่วงนี้มันเหมือนแบบ มันเป็นช่วงของการหยุดพักเหมือนว่าคุณได้ทำงานมาแล้วอย่างความตั้งใจมันเหมือนเป็นช่วงของการเหน็ดเหนื่อยอ่ะมันทำให้คุณแบบอืมรอพักก่อนหยุดก่อนวางแผนก่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะหยุดรอเพื่อวางแผนที่จะทำต่อไปอย่างเงี้ยเนาะเหมือนแบบพยายามทำงานหนักมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยงานมันกำลังจะสำเร็จแล้วเนาะ มันเป็นช่วงของการรอดูว่า ผลกำไร จะ เป็นเม็ดเงินเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของ เหรียญเนาะเหรียญคือเรื่องของการเงินเนาะหรือมีใครบางคนอาจจะ ทำเกี่ยวกับการลงทุนตลาดหุ้น อ่าเล่นหุ้นต่างๆก็ได้มันเป็นช่วงของการพักเบรกเพื่อรอเนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือคุณอาจจะแบบอยู่ในช่วงของการวางแผนคือรออยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณหยุดไปเลยแต่คุณกำลังวางแผนอยู่กำลังรอดูสร้างฐานะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะ ทำอะไรเพื่อที่มันจะเกิดเป็นก้อนเม็ดเงินขึ้นมาเนาะมาดูกันต่อโอ้ อ่าห้าเหรียญห้าเหรียญเป็นเรื่องของการขาดแคลนในเรื่องของการเงินเนาะมีใครบางคนอาจจะใช้เงินไปเยอะลงทุนไปเยอะลงทุนลงแรงไปเยอะเนี่ยช่วงนี้มันทำให้เหมือนเงินขาดมือ เนี่ยพอคุณลงทุนไปเยอะแล้ว สิ่งที่คุณกำลังรอที่เงินจะได้ผลกำไรกลับมาเนี่ยช่วงนี้มันเลยทำให้เหมือนแบบ ติดขัดในเรื่องของการเงินจริงๆแล้วคุณมีเงินนะเนี่ยเงินมันอยู่ในในกรอบเนี่ยในกรอบนี้มันอาจจะหมายถึงเงินที่อยู่ในบัญชีเงินที่เป็นเงินจากการลงทุนเนี่ยมีใครบางคนอาจจะเอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้นซื้ออะไรไว้ แต่เงินมันยังไม่ได้ตอบแทนกลับมาช่วงนี้มันเลยแบบตึงมือเนาะเงินตึงมือเนาะ อืม The Temperance The Temperance เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีธนูนะคะ The Temperance เป็นลักษณะของการปรับเปลี่ยน อยากให้คุณปรับเปลี่ยนความคิดให้เกิดสมดุล คือเหมือนลักษณะของคนที่เทน้ำไปมาเนี่ย คือให้มัน balance กัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดหรือการกระทำเนาะ มีใครบางคนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงาน โยกย้ายบ้านเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคุณในช่วงเนี้ย เหมือนอาจจะได้ไปรับตำแหน่งใหม่ ได้ไปทำงานชิ้นใหม่ก็ได้เนาะ คือแต่ว่าเขาอยากให้คุณแบบว่า ลองปรับ คือเหมือนว่าบางคนอาจจะไปรับงานชิ้นใหม่ ไปรับโปรเจกต์ใหม่ ย้ายสถานที่ทำงานใหม่ แล้วมันก็ต้องปรับตัวใช่ไหมเนี่ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการปรับตัวของคุณนะ ถ้าคุณแบบปรับตัวให้ได้ดีนะ สิ่งดีๆมันจะตามมาเนอะ คืออยากให้คุณแบบเขาเรียกว่าอะไร ปรับความคิดของคุณด้วยอะเนาะ มาโว้ สิบถ้วย ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง มีใครบางคนอาจจะได้แต่งงาน อืม อันนี้มันเป็นลักษณะของรักเก่าหวนคืนด้วยนะเนี่ย นี่ก็รักเก่าหวนคืน นี่ก็รักเก่าหวนคืนเนาะ มีใครบางคนที่รอคนรักเก่าอยู่หรือเปล่า เหมือนเขากำลังจะหวนกลับมา กลับมาครั้งนี้คุณจะได้แต่งงานกับเขาด้วยนะ เนี่ย ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ความเป็นครอบครัว ความการได้อยู่เป็นแบบ ครอบครัว พ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายาย ลูกหลานเงี้ย เหมือนแบบคุณกำลังจะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานในใครบางคนเนาะ โอ้ แปดเหรียญ แปดเหรียญเป็นลักษณะของคนที่ <coughs> ใช้ความมุ่งมั่น อุตสาหะ ตั้งใจในการทำงาน คุณแบบว่าต้องลงมือทำงานน่ะ เงินที่ได้มันจะมาจากน้ำพักน้ำแรงในการทำงานของคุณเนาะ คุณเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกงานฝีมือ งานแฮนด์เมด งานที่ไม่มีใครทำแทนคุณได้เนี่ย คุณสามารถทำมันออกมาเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่ มันคือแปดเหรียญเลยนะ นี่เจ็ดเหรียญใช่ไหม นี่แปดเหรียญเลยนะ อ่า เงินก้อนใหญ่กำลัง โอ้โห เงินและการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเข้ามาหาคุณ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เป็นลักษณะของกงล้อของการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าตอนนี้คุณ เดี๋ยวนะ รอให้เครื่องบินไปแป๊บนึงนะ โทษนะคะ บ้านเราอยู่ใกล้สนามบินเนาะ เวลาเครื่องบินลงมันจะเหมือนบินต่ำ พอบินต่ำมันก็เลยแบบว่าเสียงมันจะดังเนาะ มาอ่านกันต่อ Wheel of Fortune เป็นลักษณะของกงล้อของการเปลี่ยนแปลงเนาะ ชีวิตของคุณถ้าใครแบบว่าก่อนหน้านี้เคยประสบปัญหา ติดขัดเรื่องการเงิน มีปัญหาในเรื่องธุรกิจหรือผิดหวังในเรื่องของความรักต่างๆนานาที่คุณเคยเจอมาเนี่ย หลังจากนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของความมั่นคงในเรื่องของงานความมั่งคั่งในเรื่องของการเงิน เงินกำลังจะไหลมาเทมานะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินก้อนใหญ่ เงินที่มาจากอสังหาริมทรัพย์ เงินที่มาจาก จาก มรดกที่ดินทรัพย์สิน ถ้าใครช่วงนี้เขาเรียกว่าประกาศขายบ้าน ประกาศ ประกาศเขาเรียกว่า ขายทรัพย์สินที่ดินเนี่ย ขายมาตั้งนานแล้วมันขายไม่ได้สักทีเนี่ย ช่วงนี้คุณจะขายได้เนาะ แล้ว Wheel of Fortune มันเป็นในลักษณะของเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ ถ้าใครเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน คุณอาจจะได้ไปรับตำแหน่งใหม่ โปรเจกต์ใหม่เนี่ย มันเป็นช่วงของการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆ คือ Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบศึกษาหาความรู้ แล้วเป็นคนที่ฉลาดนะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าหาความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ เออ และเป็นลักษณะของการเดินทางด้วย อันนี้ก็เดินทางนะ เนี่ย การเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นี่ก็เดินทางเหมือนกัน ใครบางคนอาจจะเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้ ถ้าเป็นในลักษณะของคู่ครองคนรัก Wheel of Fortune มันเป็นรักที่มั่นคงเนาะ เป็นรักที่ เป็นรักที่ดีอ่ะ เป็นเหมือนพรหมลิขิตอ่ะ เออ มันเป็นเหมือนแบบกงล้อที่หมุนเอา หมุนเอาคนที่เคยพบเจอเจอกันแล้ว เมื่อครั้งที่แล้ว เมื่อ เมื่อชาติที่แล้ว <laughs> มันเป็นพรหมลิขิตอ่ะ เออ เป็นพรหมลิขิต มันเป็นรักเก่าเนี่ย รักเก่าที่กำลังจะกลับมาหาคุณ รักเก่าในครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ รักที่เคยจบไปเมื่อเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ก็ได้เนอะ มันอาจจะเป็นรักที่ ติดตามกันมาจาก กี่ภพกี่ชาติไม่รู้ว่ามันเป็นลักษณะของพรหมลิขิตเนี่ย เออ พรหมลิขิตที่ ที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำนำพาให้เราได้เจอเจอกันเนอะ และรักครั้งนี้มันเป็นคู่แท้ด้วยนะ มันเป็นลักษณะของคนที่จะได้คู่ครองที่มีฐานะดี อืม เนี่ย ความสำเร็จ ความสมหวังในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เนี่ย ดีมากเลยอ่ะ อืม ถ้า ถ้า Wheel of Fortune ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะ ช่วงนี้การเงินคุณ หมุนเวียนดีมาก นอกจากจะได้ทรัพย์สินมรดกที่ดินอย่างที่เราบอกแล้วเนาะ ใครที่ ที่รอเงินอยู่ อาจจะเป็นเงินกู้ หรือไปยื่นกู้กับอะไรไว้เนี่ย ช่วงนี้คุณจะได้ ได้เซ็นสัญญา ได้กู้ยืมนะ อืม คือฐานะทางการเงินของคุณมันจะดีขึ้น คุณจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเนาะ ความรักเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะ อาจจะพบรักจากการเดินทางหรือเปล่า เมื่อกี้เราบอกไปยัง อาจจะพบรักจากการเดินทาง หรือเป็นรักที่ เป็นรักทางไกล เป็นรักจากชาวต่างชาติต่างประเทศ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่มาจากสื่อโซเชียลก็ได้ <coughs> แต่รักครั้งนี้มันเป็นบุพเพสันนิวาสที่เขาจะหนุนนำ ให้เราได้กลับมาเจอกัน มันเป็นกงล้อของการหมุนวนกลับมาให้เราได้เจอกันเนาะ ชีวิตของคุณจะราบรื่นทุกอย่างจะสำเร็จดี ถ้าใครที่ป่วยอยู่ สุขภาพของคุณจะแข็งแรง การเจ็บป่วยอาการต่างๆมันจะหาย มันจะแบบได้พบเจอกับหมอที่เก่ง หรือได้พบเจอกับวิธีวิธีการรักษาใหม่ๆ จะทำให้คุณหายป่วยและแข็งแรงขึ้นเนาะ โอเคนะคะ คนราศีกันย์ลัคนากันย์เราอ่านให้ประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ใครที่อ่านแล้วถูกใจอยากจะเข้ามา สนับสนุนช่องก็ช่วย กดตรงเขาเรียกว่าอะไรปุ่มแตงใต้คลิปก็ได้ หรือถ้าใครที่แบบถูกใจอ่านแล้วดูว่าตรงคิดว่าใช่คลิปของตนเองก็อยากจะช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอก็ได้นะคะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ Magic Tarot by Kitty สวัสดีค่ะ